ฝันว่าได้จับพาน หรือฝันว่าได้จับพานเงินพานทอง ทำนายฝันว่าจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นพาน หรือฝันว่าได้จับพาน ทำนายฝันว่า จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ใหญ่ แล้วจะมีโชคลาภจากการค้าขาย หรือการเป็นนายหน้า ดูดวงด้านความรัก คนมีคู่ ระวังเรื่องการเปลี่ยนแปลงหรือการมีปัญหาชู้สาว รักสามเศร้าเข้ามา เพราะมีคนไม่กล้าพูดหรือสารภาพความจริง ในเรื่องที่ปิดบังอยู่ อาจจะทำให้เกิดปัญหาบานปลาย ดูดวงด้านการงานการเงิน การทำงานเกี่ยวกับการเจรจา ยังไม่ประสบผลสำเร็จ ต้องอดทนใช้กลยุทธ์ใหม่ๆ ให้ระวังการถูกฉ้อโกงเงิน อย่าไว้ใจใครง่ายๆ คนทำธุรกิจส่วนตัวต้องทำเกี่ยวกับการค้าต่างประเทศอาจจะมีอุปสรรค แต่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เลขนำโชค สองสามเจ็ดเจ็ด สองสามเก้าสามสี่ หกสามสาม สามหกเก้า เพื่อนๆเคยฝันเห็นพานหรือเปล่าคะ หรือฝันว่าได้จับพาน เคยฝันเห็นแบบไหนลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ